สติเป็นสัมปชัญญะหรือเปล่า สัมปชัญญะเป็นสติหรือเปล่าค่ะเพราะฉะนั้นสติมีจริงๆนะคะสัมปชัญญะคือปัญญา เพราะฉะนั้นที่เราใช้คำคู่กันว่าสติปัญญาในภาษาไทยก็คือสติสัมปชัญญะในภาษาบาลี เพราะเหตุว่าปัญญามีหลายระดับขั้นค่ะสติเป็นสติสติไม่ใช่ปัญญาค่ะสติไม่สามารถที่จะเข้าใจในประโยชน์หรือสิ่งที่เหมาะที่ควรได้เลยแต่ถ้าเป็นปัญญาก็มีปัญญาหลายระดับตั้งแต่ความเห็นถูกต้องว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ถ้าไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ชีวิตเป็นยังไงคะ คิดว่าสิ่งที่ชั่วเป็นดี ทำมากมายใหญ่โตใช่ไหมคะเพราะความไม่เข้าใจไม่ใช่ความเห็นถูก ในสิ่งที่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าดีเป็นชั่ว ผิดหรือถูกคะ ค่ะเพราะฉะนั้นปัญญาเริ่มตั้งแต่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเพียงเท่านี้ค่ะคือรู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์และสิ่งใดไม่เป็นประโยชน์ การฟังธรรมะ คนที่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์เลยมีไหมคะ เพราะอะไรคะเพราะไม่ฟังพิสูจน์ได้เลยค่ะจะพูดว่ามีประโยชน์สักเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ฟัง จริงหรือเปล่าที่บอกว่าธรรมะมีประโยชน์หรือเพียงแต่พูดแล้วก็บอกไม่ได้เลยว่าประโยชน์ของธรรมะคืออะไรเพราะเหตุว่าแม้ตนเองก็ไม่ฟัง แล้วจะกล่าวถึงประโยชน์ของธรรมะได้ยังไง เพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงการที่จะรู้ว่าการฟังธรรมะคือการฟังให้เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกในทุกสิ่งที่มีในชีวิตตามความเป็นจริง เป็นเรื่องละความไม่รู้นะคะก็เป็นผู้ที่มีสาธกะสัมปชัญญะเห็นประโยชน์ไม่ใช่แต่เฉพาะในเรื่องของการฟังธรรมะแม้ในเรื่องอื่นๆด้วยก็ต้องเป็นผู้ที่ตรง และแม้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็ต้องอาศัยสัปปายะที่สมควร ถ้าไม่ถึงกาละที่สมควรไม่ใช่บุคคลที่สมควรนะคะการที่จะกล่าวถึงธรรมะมีประโยชน์ไหม ไม่มีค่ะเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้ประโยชน์ใช่ไหมคะว่าขณะไหนเป็นประโยชน์ถ้าขณะนี้จะกล่าวถึงเรื่องนิพพาน ดีไหมคะ ชอบไหมอยากฟังแล้วก็อยากถึงแต่เป็นประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้รู้ธรรมะตามความเป็นจริงสักอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนี่ก็แสดงเห็นว่านะคะนอกจากสาธกะสัมปชัญญะก็ยังต้องมีประโยชน์ด้วยนะคะสัปปายะสัมปชัญญะที่รู้ว่าประโยชน์นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ควรเมื่อไหร่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันแต่มีปัญญากับไม่มีปัญญานี่ก็ต่างกันแม้เพียงเล็กน้อยในเรื่องของชีวิตประจำวัน ยิ่งกว่านั้นนะคะก็คือโคจรสัมปชัญญะจิตเกิดขึ้นต้องมีอารมณ์ และก็โคจรหรือโคจระเนี่ยก็หมายความถึงอารมณ์ของจิต เพราะฉะนั้นจิตมีอารมณ์ของโลภะ ด้วยการสะสมโลภะ ต้องการโลภะนะคะขณะนั้นก็แสดงให้เห็นว่า สะสมการที่จะไม่รู้ว่าอะไรควรที่จะเป็นโคจรสัมปชัญญะเป็นอารมณ์ของปัญญา